สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผมคุณยูกินะฮะเดี๋ยวเรากลับกันมาในชาย์ลีเดกันต่อครับหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าผมติดหลายอย่างไม่ค่อยว่างครับตอนนี้ก็ว่างละวจำได้ว่าคราวที่แล้วนี่เออใกล้ถึงงานเทศกาลแล้วนะนีะ่ไงเธอดูน่ารักมากเลยจริงเหรอคะ ก็ยินดีรู้สึกดีที่ได้รักกับคุณองนฉันว่าแผนเธอต้องชอบมากแน่แน่จำได้ว่าตอนที่แล้วนี่ยามากาตะนี่คือวางแผนนี่จะเคลมมาโคโตะใช่ไหมดูกันเลื่อมเลื่อล้มมือกับไอ้อะไรนะคาริแล้วก็เซซูนานี่คือนัดกับมาโคโตะนะครับไปงานเทศกาลนะ เขาไม่อยู่อ่ะเยวงนี่นาชุดสวยมากเลยนะชุดน่ารักมากเลยมากับเพื่อนหรือเปล่าอืมเหมือนเธอจะแสดงอะไรสักอย่างนะอิโต้อยู่หรือเปล่า ถ้าอิตโต้แล้วก็คิดว่ายัางไม่กลับมาเหมารวมตัวกันอยู่ที่ฮอนะเดี๋ยวเขาก็คงเดี๋ยวเขาคงไปอยู่ที่นั่นนะ่ะยามากาตะซังอะไรอยู่ยยนะ คือจะให้คือจะให้ไอไปกับสองคนเพราะว่าจะให้เป็นไม้กันหมาใช่ไหมเนี่ยจะได้ไม่ไม่ไปหามาโคโตะนะครับนะออกมาพอดีฉันไปที่ฮอก็เจอพ่อเธอ,อ,เธอใช่ไหมฉันก็ต้องไปร่วมงานฉลองอีกฉันไม่อยากไปไอ่ะ ขอแวบออกไปหน่อยได้มามออกไปแล้วยามากาตาถ้าเกิดว่ารุ่นพี่อย่ไปตอนนี้เดี๋ยวเขาต้องเจอกันแน่ๆเลยเอ้ยั่อสิบก้าวทราบอะไรกันอ่ะไม่อะตัวนี้กับกือถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิทำไมอะคือว่าฉัน

ははわかったなかお前の気持ちはありがたいよ。ああ、そう言ってくれるのは嬉しいけどさ。それってそれって。準備にろくに参加してなかった、を気づかってくれてるんだろう。でも、心配しないでくれ。仲間外れだからいじけて抜けるとか、そういうんじゃないから。っと約束ことてさ ผมงานมันก็หมดแล้วไม่ใช่เหรอฉันก็น่าจะออกไปได้นะทําไมอะไม่ใช่ฉันทําอะไรกันเหรอะ อ่ามันมีสารเจ้าเด็กนะอยู่เก็บไว้วนนพวเกเด็กๆนะเอาไปชนกับเสาไฟฟ้านะครัมันก็เลยพังนิหน่อยแล้วพวกเขาเป็นไรมากพวกเด็กน่ะไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าสารเจ้ามันพังซะแล้วอ,ะอ่ะโอ้ันก็แย่เลยนะ ก็เลยอยากจะให้ลุนพี่ช่วยซ่อมให้หน่อยฉันเนี่ยนะซ่มอมไม่เป็นหรอกนะนนนนแล้วทำไมเธอไม่ทำเองเหรอมันโคตรจะไม่เนียนแค่แบบอย่างมันบอกละแล้วไม่ใช่คนอื่นทำมาว่ะแต่ว่าลุ่นพี่จะเก่งๆนี่นะคะับ

มีแค่รุ่นพี่เท่านั้นแหละที่จะทำได้โ้ขนาดนั้นเลยนะลุนพี่ซ่อมให้หน่อยก็มั้นก็ได้ให้ฉันดูก่อนแล้วกันนะได้รู้ว่าซ่อมได้ไหมอะ สองคนนี้ก like ็พยาแบบจะขัดนะไม่ให้ไปกลัวเจอกันสองเจอแบบสองขบวนเลยนะเจอทั้งเซ็ซ์นะเจอทั้งเนี่ยมังกตารถไฟสองขบวน ใั้จะหาเหตุผลนัดบังเข้าไว้เองค่ะพี่นะก็ไปดูยามากาตะไว้อยาให้มาเจอรุ่นพี่ได้อะไร,รนี่ยามากาตะไม่ใช่เหรอของยามากาตะหรือเปล่า ฉันแบบอบจิกมาเท่านี้เขาก็ยายมากาตาเธอก็ติดต่อรุ่นพี่ไม่ได้แล้วโทรฉกโทรศัพท์มาวะ่ะช่วยงานเทศก,กาลคงเหนือน่อยน่าดูเลยนะ

แต่ว่านั่งตรงนี้ไม่ดีหรอกนะเที่ตรงนี้เป็นที่ที่พวกคู่รักกัชอบมาอยู่กันอ่ะที่ตรงเนี้ยเん。็นที่กอม แล้วอีโต้เนี่ยช่วยด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ได้ช่วยเหรอเขาจะบอกอะไรประมาณนั้นนี่นาถ้าฉันจำไม่ผิดนะก็ช่วยอยู่หรอกเพว่าทำไมเหรอก็วันนี้สัญญาว่าจะสัญญากันไว้นะ ก็ไม่ไดกว่าสัญญาเนอะแต่ว่าก่อนหน้าเนี้เจอกันที่รถไฟน่ะแล้วก็พูดถึงงานเทศกาลนะนะก็เลยชวนเขามาไอเธอรู้แล้วนะครับรู้เปล่าว่าเขาอยู่ไหนถ้าบอกฉันได้ก็จะดีอ่ะฉันไม่รู้หรอกย่งรู้แล้วนะครับว่าคือชอบชายคนเดียวกันนะ もし、しそうじゃないかも。私は、そうじゃないか思ったけど。山形さん。でも、そうじゃなければいいなって思ってた。キヨーさん、クラスでも私に親切にしてくれるし、いい人だなって思ってたから。そうじゃなければいいって願ってた。あそっか。 ยามกากาตะซังก็ชอบอีโต้งั้นเหรอใช่แล้วล่ะตั้งแต่มอต้อนเหรอ <c oughs> นี่เองเซกคยบอกว่าเธอแล้วก็อีโต้น่ะอยู่เรียนมอต้อนเดียวกันฉันก็เลยคิดว่ามันอาจจะใช่แต่ว่าที่ห้องเนี่ยไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ฉันก็เลยคิดว่าฉันน่าจะผิด

ฉันได้ยินว่าอีโต้จะไปโรงเรียนเดียวกันฉันก็เลยรวบรวมความกล้าจะไปสารภาพรักโรงเรียนมอปลายนับฉันนจะสารภาพรักแล้วแต่ว่ามาโคโตะเรียกฉันก่อนฉันก็เลยไปพบเขา คือมันเหมือนมีคนเหมือนมีคนสาร,รภาพรักก่อนบากว่าแต่ว่าตอนนี้เขาดูดีขึ้นดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้วฉชนคิดว่าจะเป็นเวลาที่ดีคือผมไม่แน่ใจครับคือเธอบอกว่ามันมีผู้ชายคนอื่นมาสาร,รภาพรักแล้วลเมื่อกี้มันไม่ใช่มากโกโตแล้วงงแล้วไม่แน่ใจ ฮิโราสั่งนะไม่ได้หรอกจะให้เจอเจอเขาไม่ได้วางแผนไว้หรือเปล่าได้ชวนเขาไว้หรือเปล่าละ่ะฉันนะฉันก็ชอบอีโตโเหมือนกัน่ะฉันก็ชอบอโตเหมือนกันัะเหม่ะด้เมันะเหม่ได้เฉันไม่ให้เธอหรอก เพราะว่าวันนี้ฉันก็จะสารภาพรักเหมือนกันแต่เาอาจะเข้าจจะปิเสธก็ได้ถ้าเกิดว่าฉันคิดอย่างนั้นน่ะฉันก็จะไม่ได้ทำอะไรนะสิ ฉันก็แค่จะไปบอกเขาเท่านั้นเองการแข่งขันนะครับเ,<น>เอาวะมนึกว่าจะตีกันซะแล้วเมื่อกี้ฉันต้องเอาไปซ่อมใช่ไหมควรจะซเอมทีหลัง

มีโทรศัพท์ของอิโตะมาโขาโตรค่ะเจสซ้นาซังเหรอรุ่นพี่นะ่ะกำลังยุ่งกับงานงานอยู่นะ่ะฉันก็ได้รับโทรศัพท์แทนเขาเองอ่ะ ศาสาตาสังยามากาสร้างนังอยู่ด้วยไหมก็ยังอย,อยู่อยู่ละ่ะงั้นก็ดีแล้วละ่ะบอกให้เธอไปที่อ,อ๋อสักอย่างนะไม่ไใจแล้วอีโต้เนี่ยอยู่ที่นั่นมาช่วยบอกเขาทีได้ไหมว่าฉันจะไปหาช่วยบอกเขาทีได้ไหมว่าฉันจะไปหา แต่ว่าอย่าบอกอยามากาตะซังนะครับไอ้ะนะคะว่า,าว่าอิรุนพี่อยู่ไหนนะออนะี้เธอรู้แล้วนะอนะอันนี้เธอรู้แล้วนะ じゃあ、私行くね。マコトのところ？で、はマコトなれ。どうでしょう。たまに。電波の届かないところにおられるか、電源が入っておりません。おかけになった電話は、電波の届かないところにおられるか、<スー>電源が入っておりません。うん。お前っいた。

祭りの手伝いはちょっぴりで勉強に集中しろってへ珍しいなぁコトの親父さんは勉強よりも祭りが大事って言いそうなのにお父さんはそうなんだけどお母さんかねなるほどなもうわのペッシは,<パル>はいないなんはわう一緒にいられますよいいって シューかューシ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 てーシューシューシュしシュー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 さんーシュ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 ーシてーシまーシュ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 ーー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 ー

ここの柱が折れていて交換したのとこっちは修復でほら見えないところをパテで埋めてだなよくわかんないけどあんたたまにはやるわねたまには余計だうん少しは見直したわふフ <laughs> そっか、うん、じゃあ黒田も少しは見直してやろうどういうところをそうだな เพราะว่านี่อยู่ลูกเซ็กซี่บอดี้อ่ต่อมีนันว่าร่างกายเธอลำม,ม,กมกากแค่ะฉันล้อเล่นเองนะอย่างเธอจะไปเซ็กซี่ตรงไหนกันเล่าอย่างเธอจะไปเซ็กซี่ตรงไหนกันเล่าそย่างมธอจะไปเซ็กซี่ตรงไหนกั่ ぶっ壊しああ、待ていや、黒田はセクシー綺麗可愛いエロ可愛い最後のがちょっと引っかかるけど許してあげるふん一つは、みこしを壊されてたまるかへ治ったのまあ、大体なあとは固まるのを待ってヤスリでもかけて形を整えれば終わりかなそうじゃあ งั้นหน้ามาหฉันแป๊บนึงได้มาไปที่ไหนอะที่ไหนก็ช่างเธอหน้ามัเต๋่่ทีน่าม่ไมำไมถึงไปไม่ได้อ่ะ,อะก็อใครอใครอยู่ันเหรออ

エッチな女の子が待ってるんだから、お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 ら、マジおら、おら、おら、ら、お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 っおら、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 

ก็เธอไม่เห็นอยู่เลยอะนซ่ก๊าใช่ที่นี่นำววดีใช้ได้เนี่ยอะโกรธได้ไร

เธอหายไปไหนกันนะเธอบอกว่าเธอจะมาไม่ใช่เหรออ่เราขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะมันตัดฉากพอดีโอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ,ะนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะผมก็ลืมลืมไปแล้วรนะิงผมเคยเล่นมาจบรอบหนึ่งแล้วนะแต่ผมลืมลืมไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวเรามาต่อกันว่า จะเป็นยังไงกันต่อนะครับว่ายามังกรตาจะมาไหมเพราะว่าเธอหายไปเลยโอเคก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด share, แชร์้วครับใครรับเพื่อเป็นกําลังใจใผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้บายบายแล้วเจอกัน